เฮือนทรงบูฮานโอ้หลังคานี่มุงไม้เนาะอันนี้ยังดีบ่ไม้นี่ถือว่าบ่ได้หัวบ่ฝนตกนี่
หัวแล้ว
เออมันก็เริ่มหัวแล้วเนาะมันหลายปีแล้วหลังคานี่เป็นเป็นไม้ทั้งนั้นเลยเด้เป็นไม้มันเลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วเนาะมัน
อยู่อายอยู่
โอ้อ้ายยังอยู่บ่
นี่อายนี่อยู่
เจ้านอนอยู่เทิงนี่
แม่น
โอ้
กำลังสิสร้างครอบครัวอีก
เออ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 อ๋อข้อยคิดว่าบ่ได้อยู่แหละยังอยู่เนาะ
อยู่
เออแต่ว่ามันก็มีบางจุดมันพ้นมันหัวหน่อยหนึ่งเนาะ
หัวทั่วไป
เฮือนทรงบูฮานของสมัยตะกี้เนาะมันจะมีเป็นเป็นเฮือนแล้วก็มีเป็นเป็นเฮือนครัวเรือเพิ่นเอิ้นว่าเป็นซานอยู่ในนี่บริเวณนี้เพิ่นก็สิใช้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือเป็นห้องครัว สวัสดี ซานกะตา
สากะตาบ่แม่นนะ
เอ่อ
โดยโดย
อันนี้หลังคาเฮือนได้นี่เนาะ
แห้งเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ม้างลงมา
นี่คือแป้นมุงหลังคาเลย
อืม
โดยโดย
แม่เพิ่นย่างบ่ได้เลย
ส่วนหลายนี่เฮือนบ้านเฮือนเพิ่นนี่ยังเป็นทรงเก่าเนาะ
แม่น
ยังเป็นทรงแบบ
ยัง
เออยังเป็นทรงแบบดั้งเดิม ทรงดั้งเดิมบางหลังก็เปลี่ยนหลังคาเป็นหลังคาอ่านะกระเบื้องสังกะสี แต่ว่าก็ยังมีบางหลังที่ยังเป็นหลังคาไม้ หลังคาไม้ที่เพิ่นมุงมาหลายปี
อันนี้พี่น้อง
โอ้ คักคัก
ยังอยู่เขตชนบทเนาะ
อืม
ห่างไกลจากนี่พี่น้อง ช่วงเดินทางมาเนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ดสิบกิโลนะ
นี่หลังคาเฮือนเพิ่น ซึ่งอ่า <laughs> หลังคาของอันน่ะ เฮือนครัวเพิ่นบ่นี่
เกิดเพิ่นเฮ็ด
อ๋อเป็นไม้เด้เด้นี่
เป็นไม้
อืม โอ้หลายปีเลยนี่ คักเนาะ
คักคักหลาย
<laughs> บ่ได้หัวเลยนี่ฝนตกนี่
ผมมีทางแล้วก่อนเลย
เออคักกะลี
มันซ่อนกันสองแผ่นสามแผ่น
เออคักคักกะลีนี่
ซ่อนก็ได้พี่น้อง
เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่พื้น นี่พื้นโอ้ไม้หลายเพื่อสิเฮ็ดได้นี่บ่ง่ายเลย
โอ้ มันขับน้ำหนักบ่ง่าย
เออ
แต่ว่าข้ามหลาย
แม่นแบบ มันเป็นเตาถ่านนี่
ชุมชนบ้านเพิ่นเนาะเพื่อนแบบโบราณนี่ แบบทรงโบราณดั้งเดิมนี่โอ้หลาย
เขาควายมันคือมันเป็นเรื่องเก่ามาแหละ เป็น
มุงแป้น
สองหลังสามหลัง
แอมด้วยฟ้าไม้ อ่าไม้หยังก็เคินไม้เหี้ยเนาะ
ไม่เหี้ย
เออ แอมด้วยฝาไม้เหี้ยมุงแป้น
ไม่เหี้ยไม่ไม่ซ่อนไม่ไม่เหี้ยเนาะ
แม่น
โอ้
ไม่เหี้ยไม่พางไม่เหี้ย
วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ของชาวบ้านอยู่เขตชนบท
บ้านเพื่อนผมคักหลายพี่น้องเลย คือว่า อยู่กันแบบธรรมชาติดีเลย บ้านเพื่อนกันยังอยู่ตรง บูฮาน เก่าทรงเดิม บ้านนาทอง บ้านนาทอง บ้านเฮือนก็ยังทรงเก่าทรงโบราณพี่น้องเอ้ยติดตาม อ่าน่าเที่ยวน่าชมไปพี่น้องหาเบิ่งได้
เราเขาเราเขามาเป็นเราแต่เก่านะ
อืม
มันเป็นมุงด้วยไม้ของเพิ่นไม้นะเขา ผ่าผ่าแล้วเขามาเห็นข้าง
เออ
นะมุงเราเก่านั่นน่ะ
โอ้วิถีชีวิตเนาะ
นี่นะมุงแปลนพร้อมนะครับ
อ่า นี่เฮือนซานเพิ่น
แต่เก่าแต่กี้
อยู่กันแบบเรียบง่าย นี่เราเข่าได้นี่เนาะ โอ้โห ยังใส่อยู่บ่นี่เหล้านี่
เขาเจ้าบ่ได้ใส่เลย
โอ้เราเข่าเพิ่นนี่คักเนาะ มุงมุงแป้นนี่เด้นี่มุงไม้พร้อม เพิ่นนี่หลายเนาะ
แม่น
คันได้มาเฮือนใดพื้นหลายนี่เขาว่าเฮือนนั้นดุได้
<laughs>
เป็นคนดุแหละทรงบูฮานเนาะก็สิมีซาน เพิ่นเอิ้นหยังก็ซานเนาะ
อืม
อย่าเคยหยังเกยบ่
บ่เกยเอิ้นเกย
เออเขาเอิ้นเกย
เคยเคยแต่เป็นแบบนี้เลยบ่บ่ได้นั้นอันนั้นก็เลยบ่
เกยเกยเอาไว้นั่งลิ้นนั่งหัวนั่งเย็น
เบิ่งจังหวะเสาพังดินก็แม่นหมด
อ๋อ
เออ
เสาเฮือนบักใหญ่เลย
แม่แดงบ่เนาะ
<laughs>
สบายดีแม่สบายดี
สวัสดี พากันเฮ็ดหยัง อืม พากันนั่งลิ้นเนาะ เออพากันนั่งล้มเรื่อง <laughs>
ชั่วฟ้า
โอ้บ้านเพิ่นนี่อยู่กันแบบเรียบง่ายเนาะ อยู่กันแบบสบายสบาย โอ้คักคักคัก อ๋อ
โตเพิ่นล้านเท่าใด สี่แสนกีบ
ก็คือว่าแล้วกว่าสิได้มาก็มันก็บ่ได้ง่าย ก็เติบหนึงไปกายค่ายทหารไปอีก
อันนี้เฮือนนี่อยู่แคมห้วยได้นี่
ตรงลัด
อยู่แคมห้วย อยู่บริเวณนี้จะเป็นห้วย
บ้าน
ว่าน้ำยามแล้งถ้าน้ำมันก็สิเริ่มแห้งแล้ว น้ำบ่หลายปานใด
มันเป็นห่วยเนาะ
ไม้ที่เพิ่นม้างลงมา หลังจากมันเก่าแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนใส่สังกะสีใส่กระเบื้อง
หัวมันยังเด้
โอ้ไม้นี่ส่วนหลายไม้หยังไม้แค้นบ่
มันเป็นไม้แคนทอง
โอ้ นี่นะสับลาบอยู่ หลายเด้เนาะโอ้เฮือนหลังหนึ่งเนาะหลายเด้
คนสมัยกี้มันเป็นเหือดแห่งสามัคคีกัน
นี่เฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่นม้างแล้วก็มาปะไว้
มันยังเห็นชาติเข้าไปได้เขาหาชาติไม่เท่าเลยหาชาติ จะไปถ่ายเปล่า
โอ้เพิ่นตำผ้าเนาะ โอ
ตามตีน้เช็ด
ตำตีนซิน
โอ้ตำติดสินพี่น้อง
อ่างามอีหลีเนาะ
ลูกสาวจะเห็นหูแม่เอ้าแม่คอยก็ออกกล้องนี่
เอ อ โอ้เจ้าตำเองบ่นี่แม่เฒ่า
ลูกสาวก็อยู่เวียง
โดยตามเองลูกเอ้
โอ้งามอีหลีเนาะ
ย
เอ
ตำติดสินบ่แม่ใหญ่
อ
ฮะ
เออเออจัก้มื้อแล้วตำได้ส่ำนี้นี่
ตำโอ ย
เอาโคลายมือลายเดือด
โอ้หลายได้หลายเดือนแล้วบ่ จักเดือนแล้วนี่ตำเทื่อหนึ่งจัก
สองเดือนนี่
สามเดือนพู้
อ่า
ตำมื้อละหน่อย วางแล้วก็ตำ
โดย
เออนี่นะทุกคนให้เบิ่งลายเนาะให้เบิ่งลายใกล้ๆโอ้งามอีหลีเด้อเราตำอ่าตัวปานโรงงานเลยได้นี่
อืมงามเลยเนาะลายเนาะเป็นลายเป็นลายดอกงามมาเลยนี่
โอ้ได้เรื่องเนาะ เออ ไปเรียนมาแต่ไสตำนี่
ยอมรับเลย
อากูเฮียนเองเนี่ยเฒ่าแล้ว
เฮ็ดเอง
เออ
เออเป็นเนาะ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดเนาะ
เออ
เออ
เออป้าคักคักคักลาย
โอ้เพิ่นเพิ่นตำในข้างเฮือนเลยได้นี่บ่ได้ยากเลยนี่ ตำใกล้ๆแล้วเลยข้างข้างเฮือนเพิ่นแล้ว
อ่ะกลางคืนกับกู้ออกบ่แม่ใหญ่เลยนะหรือว่าป้าไปเลย
บ้าปะเดี๋ยวนี้
กลางคืนก็ป้าวันนี้เลย บ่เสียบ่
ไผอยากเอา
ได้ว่า เขามาตัดปึ๊ดอาจจะว้ายว่ะ
ว่า
แม่ใหญ่เราบ่ได้ซ้ำอันนี้มาเราเหลือแต่กี่เป่า
อันนี้ กูตำแต่หึงแหละแม่เป็นไข่แหละไม่ได้ตำมันนี่ดีตำ
เออ โดยโดย
อื
เองลูกเออ
มเฮ็ดตีนสิ้นให้ไผนี่
ให้ลูก
ให้ลูก
โอ
เออ้
ยงามบ่ลีเนาะจังซี่
เออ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 
ลูกเอาผัวบ่มีสั่ง
ถ้าแม่นว่าแม่ใหญ่เพิ่นตำแล้วอยากซื้อให้บ่าวคำลาวิธีลาวแล้วนุ่งใส่นี่
เออ อืมเออ
เออเต้นระวงผ่อนระวงคักแล้วนี่
ลูกไปหาเงินแล้วแม่ตำ
เออนั่นเนาะ
โดย
เฒ่าบ่พรเด้อ